สามใบว่าจะมีโชคไหมแค่นั้นแหละ
นี่ครับดูดวงครับผม
มีโชคไหมแค่นั้นแหละ
สามน่ะ
โอม
อ่ะ
โชคอยู่ตะไคร้อีกใหม่
ถ้าบอกไม่ถูกจะซื้อไหม
7 ใบ
จะซื้อคือเก่า
ก็ซื้อ
อีกใหม่7ใบโชคอยู่ตะไคร้มีโชคนะเนี่ย
มันก็ยี่ปูเลย
มันจะตัดบ่อยอยู่นะ
ไว้ตามแถว
นับครบวันละ7ใบนะ
ครบ
นี่มันก็ยังไม่ใหญ่เนาะ
เอาตรงเอาไว้ตามแถวยังไงวะ
นี่ก่อนเนาะ
ตอนที่เองทำก็ยังไม่ตัด
มันจะได้เรียนถูกไงเดี๋ยวมันก็ทำผมเลย
มันทุกอย่างมีอีกแก
เวลาอ่านไพ่
มันตัดสองรอบแล้ว
นี่ดูดวงนะครับ
ใช่อีกใหม่13ใบ
จิบออก 13 ใบ
อีกใหม่13 ใบมีอะไรติดขัดไหม อันนี้มีโชคเนี่ย
มีบ้านคนเนี่ยเขา
มันไม่ใช่งั้นแม่ธิดาเหนื่อยกระติ้งปลูก
แหม
มันไม่ใช่นะปลูกในบ้านเนาะก็ไผ่
ตอนนั้นตะพิงมันปลูกเป็น20ต้นอย่าบุกคุดไปนาหมดเนาะ
ค่าครู20 บาทนะครับ
งอกแล้วก็ฟัน
ก็รั่วแล้วมันก็รั่ว
โชคอยู่ในใบเดินทางนะนี่
กินกินเด้ออย่าเล็กเลย
งอกแล้วก็ฟันคุณมั้ง
ความกังวล
กินเลย กินเต็ม
จำไม่ได้เลยนะอันเนี้ย บาท ของ
ตกหลายโพดเนาะ
40,000 กว่าเกือบ50,000เนี่ยค่าของให้
มันแพงค่าของค่าแรงไม่เท่าไหร่ดอกค่าของน่ะเยอะ
ก็จะเอาต้นละเท่าไหร่นี่เม็ดละเท่าไหร่
ก็นั่นดิ
ตกช่องละ3,000
เนาะ
ต้อง
35,000
นี่ กูหมอคิด
ครบไหม สามสี่ห้าหก
กูหมอกูตัวโต๊ะทำละ
เนี่ยโชคอยู่ใต้ใบเดินทางหรืออยู่ใต้ผู้หญิงหรือผู้ชายดำผู้หญิงสองสีหรือผู้ชายดำใบเดินทางคือหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า ทะเบียนรถ
ออกไปแล้ว
ทั้งสองอย่างดูเอาหมายเลขโทรศัพท์และทะเบียนรถ
มันก็บอกเลยนะ
ตกได้ไหมอะไรศูนย์อะไร035หรือว่า0อะไร
เอาหก
6 6
หกห้าสี่หกห้าหกห้าหกห้า
ไอ้นายดูเถอะมีโชคไหม
ไม่เอา
หนี
นี้ตลอดเลย
ไม่มีอะไรคัดดอกคัดได้ก็เอาไม่อยู่
อะไรก็ไม่อยู่
ก็มันคัดนี่ไงคัดคำพูดเนี่ยหนึ่งแต่เอาไม่อยู่ไงคัดเจ้าของไม่ได้ งั้นก็เอาได้ มึงจะคัดได้กูก็เอาให้ได้ มึงคัดได้กูเอาจนได้ไง
เอาไปดู
อืม
ดูไหม
ยังไม่เซ็ตเลย
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ไปในบ้านก็ที่ใหม่เจ๊แถวอ่ะ ของไอ้เขียวเด้อดูรอบไหนรอบไหนโชคทางซื้อหวยซื้อเบอร์ไม่มีจริง ซื้อได้ทีอย่างเดียว
เคยถูก เคยถูกทียัง
เห็นไหม ลืมถูกสักที
ถูกลอตเตอรี่
อันนี้ทำไมบ้างเนี่ย
ถูก ปรับอีกเขาอายุเหมือนกัน
ตับเท่าอยู่อีก
ลอตเตอรี่ไหนมีเคยถูก จนฉันไม่ซื้อหวยแล้ว
สามรอบอ่ะ
ขายหวยอย่างเดียวได้ตังค์กว่า
เขาคิดค่าแรงยังเนี่ย
ยัง
เบ้ยอมพนำอยู่นะอีพ่อ
<laughs> กินเบียร์อยู่
นี่ลอตเตอรี่ยังออกมาเหรอ ถึงแม่
คนเดียวมันก็ติดลอตเตอรี่แล้ว
ถูกลอตเตอรี่
ไม่เล่นนั่นแหละดีแล้ว
ดีแล้วที่ไม่เล่นเล่นแล้วมันติด
ดวงการพนันไม่มี
<laughs> ได้แต่เรื่องงานของไอ้เขียวน่ะได้แต่เรื่องงานได้ดีนะ
อืมได้รวย
แต่ลาบร้อยน่ะยากนานๆที่เขาที่ของไอ้เขียวอ่ะ
<coughs> ใครบอกว่าดวงไม่เอ้ยลาภลอยไม่มี มีทุกเดือนเลย
มาเจนวันนี้
อืม
มาทุกเดือนน่ะ
มาทุกเดือนนะ
น่าสงสารเนาะ ไม่รู้เลยว่าเงินเข้าเท่าไหร่ฉันรู้แล้วโอนไปหมดแล้วด้วย
แล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ตัดแล้วก็เอากบหนานี่ใบนึง
ตัดครึ่งอ่ะ
ใช่ทำแบบเก่าแล้วก็กบหนานี่ใบนึง
อ่า โอ้มากเลยเหรอ
ดีแล้ววะมีแต่รายได้ไม่มีรายจ่ายมีเมียจ่ายเนาะ
อืม เมียใจไปนะ
ได้มาได้มา
โอ้ย
น่าสงสารเนาะ
โอ้ยดูดวงขนาดเลยเหรอ
ไม่ใช่อะไรมันก็ลืมไปออกเลยเขาแล้ว
จะได้เดินทาง
ไพ่นี่แทบมองไม่เห็นเลย
ลืม
มันก็ไม่ต้องออกมาดอกไผ่เขาก็จะเดินทางอยู่แล้วเนาะ ก็ยังออกมาบอกจะได้เดินทางไหม
ทำลูกเขยน้ำไข่มัน คืออะไรมันกดปั๊บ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 เดี๋ยว กินอะไรมันก็สั่งในโทรศัพท์มันก็มา
ของเดี๋ยวนี้น่ะมันสั่งง่ายเนาะ
ไม่กินอะไรหนู ซื้อมาพ่อก็ไม่กินหรอก
ใช่ โอ้ยมันเปลียงเงินน่ะ
เออ
เงินอยู่ข้างบ้านอ้อมข้าง
แล้วสั่งมาสั่งมาอยากให้พ่อกินน่ะ
อะไรก็สั่ง
อ้อมข้างในบ้านมีไหมเนี่ย
โอ้ยค่าน้ำฉันตั้ง600กว่านะเดือนนี้นะ
โอ้ยมันกินไม่ได้หรอก
โอ้
เงินไม่อยู่ข้างบ้านอ้อมข้างอ้อมจนนอกบ้านได้ตังค์นะนี่
อีแพรมึงได้ยินไหม 600กว่า
600กว่า
เอาจริงๆนะที่ลดมาทุกเดือนนี่ไม่เคยถึง600สักที
แค่300กว่า
มันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยหน้ามันเนาะ
600 กว่า
เปิดวาล์วเปิด
เปิดทิ้งหรือเปล่า
ต้นไม้ลดตั้งหลายเดือน
น้ำไว้แล้วลงเขาวาวไหมนะ
อย่ามาโทษต้นไม้นะ
เปิดทิ้งเหรอ
เอาต้นไม้มันก็ไหลขึ้นเรื่อยๆไง
มาดเงิน
ที่เปิดไว้ล้น
มันจะไหลขึ้นเรื่อยๆยังไง
ซัก
นั่นเด็กแต่พ่อบอกแม่ซื้อมา
เงินอยู่ในบ้านก่อนบักเอฟเลยนี่
ซักผ้าทีละตัวสองตัวไหมซักผ้าบ่อยไหม
เงินหลายพูด
บ่อย
เงินเกือบหนาเลยเนี่ย
ถ้าซักผ้าบ่อยนะเพราะว่าน้ำอ่ะมันใส่
เงินหลายเลย
เงินอยู่
เอา
เต็ม
ในบ้าน
อย่าไปพูด
สิบโพแดงมันยังคือเอื้อนว่าเงินครับ
บุญทุกอย่างเลย
ซิปนี่ไงเงินได้นี่
เอกก็ว่าทุกอย่างเนี่ยมาป้อนต้นไม้
จ้ะ
โอ้หัวใจ
อย่างเดียว
นี่
แดงเนี่ย
เลี้ยง
ใช่ตัวนี้
เงิน
ป้าไปใส่
เงิน
เพราะว่า
มาก
น้ำซัก
เลี้ยง
เงินสำเร็จ
ผ้ากับเปลือง
ตัวเจ้าของอยู่ในบ้านเงินอยู่ในบ้านเพียบ
พอเราเปิดทีไรบางทีเราเปิดซักผ้านิดหน่อยมันก็ซักเรื่อย
อันนี้ได้แต่เด็กเล็ก เลือกเกิด
ใช่
ไอเนี้ยมันไอ้คนเต็มนั่นมันที่มันถึงจะทำงานใช่ไหมเราเครื่องอ่ะ
จะกังวล แต่อันนี้ได้แต่ปู่ย่าตายายเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ว่าเองซักมือเองที่ได้ใส่ขันก็ได้
ก็ถ่ายคลิปอยู่แล้วก็เข้าไปในคลิปเขาดิ
อยู่หน้าบ้าน
ลองไอ้นี่ดูล
กลับไปในคลิปก็จับไม่ได้เพราะว่าไพ่นี่มันมีไม่เต็มตลับ
บอนี่ผมลองดูดวงดูดวง
ไม่เต็มตลับไพ่
องซัก
หมายถึงคนพูด
ไม่เต็มตลับจับไม่ได้ดอก
ผ้ามือเราเอาไปปั่นแห้งเอา จะประหยัดน้ำกว่าเดิม ถ้าซักน้อยตัวน่ะ
บอกให้ซัก
ลองกินไม่ลดต้นไม้ดูแกคิดเอาเด้อ
บอกให้ซักมือแล้วก็ตากเอา
ไปตั้งน้ำตะคงลดต้นไม้นะ
เออโอเค
เออ
ที่ในจักวันนอก
เดี๋ยวจะวางไปทางของไกล
เออ เวลาเดียวให้หลับ
สำเร็จสักความพูดได้ใบตรง
อันนี้ก็ลดต้นไม้จนก็
สำเร็จสักคำพูด
ไม่ถึงร้อยนะไม่มาเดือน
คำพูดเจ้าของจะได้แค่เกิดแล้วก็สำเร็จความคิดเจ้าของ
เดือนนี้ยังไม่เห็นลด เลย ลดเดือนที่แล้ว
เอาได้แต่ได้ถ้าปู่ย่าตายายแล้วก็
พุทธบอกเลยหลังบ้าน
มันใหญ่สักไปทำงาน
อยู่กับไทยกำลังรัด ช่วงหลัง ปลาลงแล้ว800 800เงินปลาประมาณ 1,000 กว่าตัว
ในบ้านมีเงินอยู่หนึ่งก้อน
ดูตอนเช้าโอ้โหมืดตึ๊บเป็น
ถ้าจะซื้อหวยนะ
ปลาอะไร
ก้อน ปลาตะเพียนก็ผ่าน
อายุหรือวันเดือนปีเกิดของเจ้าของน่ะ ถ้ามันครบออกมา
พอผมขึ้นมาตั้งหน่อยมันก็เงยหัวกันมันลอย
ถ้า เราจะซื้ออายุหรือวัน
ใช่
มันก็
เดือนปีเกิดของเจ้าของน่ะครบไหนเนี่ย
ก็ มัน ครึ้ม
ถ้าลบวันหนานะ
ฝนที่ตกมัน
<laughs> งวดหน้านะ
เงินแน่
วันหนานะวันหนาได้หวยแล้วเด้อ
เอาวันเดือนปีเกิดของเจ้าของไงมันครบ สำเร็จความคิดเจ้าของด้วย
เล่นแบบก็ห้าเลย
สำเร็จแต่เด็กแรกเกิดด้วย
มีได้กินก็มีต้นไม้หลังบ้าน พอดีกิน
อะไรคะ
อุ้ยบอกมันทำทำไมผมยังไม่ทำเลยนะ
หมดมาหมูนะ
ฝันมั้งเนี่ยแต่ถ้าปู่ย่าตายายเนี่ยฝันไหม
มีแต่มันซับไปแกงไปพัดกัน
ในความฝันก็มี
ฝันถึงพ่อถึงหยังบ่
ในความฝันก็มีคอยดูความฝันเจ้าของทุกที
ช่าง แม่ ขัวหมูหน่อไม้ส้มมันขมว่ะ
ในความฝันก็มี
หน่อไม้ส้มยังไม่ทันได้ใส่น้ำเขาเอาไปขวดตั้งหนึ่ง
น้ำมันก็เก่า
มันก็ขมว่ะ
ที่ทำงานมีต้นไม้ใหญ่ไหม
เพิ่งทำเนาะ
มีติ
ทำแล้วยังไม่ทันได้ใส่เขาไม่ทันเกี่ยว
มีอยู่ครับ
มันมีอะไรวะทำไมพัน
แต่หน่อไม้นี่ไม่ขมแล้ว
โชคอยู่ถ้าต้นไม้ใหญ่นั่น
ก็หน่อไม้อันนี้แหละเพราะว่าพอ
เวลาจะซื้อก็ไปขอเขาเอาบอกเขาเอา
ฉันปลูกเช้า
อยู่ข้างศาลนั่นเด้ต้น
เช้าใหม่
จ้า
แคใหญ่นี่
เช้าใหม่ๆยังไม่ทันได้
แล้วเอาใหญ่ส่ำใดเอาใหญ่คักก็อยู่หลังโรงงาน
เออได้พอ ว่ะ
มาอยู่ที่ทำงานน่ะถ้ามีต้นไม้ใหญ่ก็ไปขอพรเขาจากตรงนั้นน่ะ
มันมีศาลอยู่ข้างโรงงานนะครับ
ไปขอเขาเอา จะได้โชคจากเขานั่นแหละเรื่อย
หมูกระทะเหรอลูก
ซึ่งไม่
จับอีกรอบหนึ่ง
เจ็ดใบไง
มันกินไปเถอะค่ะ
เจ็ดใบอีกรอบหนึ่ง
จับอีกไหมเนี่ย
สาม
แม่น
ถ้าอายุเหมือนเก่า เดียว
20 บาทดูจนคุ้มหนึ่ง
ซื้อน้ำซื้ออะไรไปขอ
จับจุดทูปบอกเขาวัน
บอกตะกี้คนที่ว่าเขาออกจากโรงงานไปนะเพิ่นเอาหัวหมูหยังแบบขึ้นบอกเลขขึ้นตรงๆแล้วหัวหมูเลย
ไปขอเขาก่อนแล้วค่อยไปเลี้ยง
ครับถือเต็มๆเลยแบบบ่ต้องกลับ
ขอก่อน
ขอไว้
บ่ต้องหยังเลย
อันนี้ขอก่อนเพราะว่ามัน
ขอ ถ้าถูกก็จะมาเลี้ยงมาดู
ต้นไม้ใหญ่ใต้ที่ทำงานเนี่ยเขาให้โชคอยู่
ก็มีต้นแคปลาไง <laughs> เดี๋ยวอยู่ข้างศาลนะ
ไม่รู้แหละแต่รู้แต่ต้นไม้ที่ทำงาน
ที่ว่าอยู่โดนๆเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเลย ไอ้บูทั้งหลังอ่ะมันเพิ่งมาเกิดมันเพิ่งเพิ่งมาปลูกอ่ะ แต่ว่าต้นนั้นมันขึ้นอยู่แล้ว
ไปขอพรจากเขาเอาไปจุดธูปบอกเขาวันที่ซื้อหวยเนี่ย ไม่ว่าขออะไรแหละไปขอเขาเอาได้หมด
ครับแต่ว่าอยู่ศาลน่ะคนขอได้ละได้ตลอด
นั่นแหละไปขอได้หมดไปขออะไรได้หมด
เอ
อย่าครึ่งไว้ป่ะนี่
ถ้าถูกเลขที่มารำถวายบอกมีด้วย
ลำเป็นไหมเดี๋ยวจะไปชก
ล้ำก็ไม่เป็นโอ้ยบอกไปลง
เดี๋ยวจะไปชกลำอย่างไอ้หนูเนี่ยไปลำตี 5แม่ใครเห็น
<laughs> กลัวคนเห็นใช่ไหม
กลัวก็เห็น กลัวก็เห็นขอเขา50,000เนาะไปถูกหมื่นเดี๋ยวได้โต๊ดไงเจ้าของไม่ซื้อเองอ่ะไปชกเขาลำตี 5กลัวเขาเห็นหลาย
อืม เอาถ้าซื้อกับจีได้ใช่ไหม
ได้ ขอเขาแทนที่ไหน ไปขอมันก็ได้ปุ๊บเนี่ยแหละต้นแยงบ้านยายแม่นกับ
อืม
ไอ้หนูน่ะเดี๋ยวคนเปิดทีแรกกัน
อืม
ไปขอถ้าได้เจะมาล้ำถวายแต่น้องน้อยเห็นตรงๆแต่นางน้อยน่ะมันเล่นหวยไม่เป็นตอนนั้นน่ะ ไอ้หนูได้โต๊ดแต่นางน้อยไม่ซื้อได้ตรงแต่ไม่ซื้อ ขอเขา50,000ได้10,000เดียวแต่ว่ากัดขอเขาเลยก็ต้องไปทำเนาะ
ให้เรียวไปที่เนาะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ให้เร็วไม่ใช่เขาไม่ให้ ฉันน่ะปากจังไรนางน้อยหนูมาแม่พาไปร้องของมาจังไร <laughs> เขาเลี้ยงมาทีละใบ พูดดี พูดดีมีกระมานคอยช่วยด้วยนะเนี่ย แต่เจ้าของไม่ค่อยชอบ สำเร็จแต่ตัวเจ้าของเอาใบใหม่มา โหได้เงินก้อนใหญ่เลย นี่ก็ผู้หญิงสองสีเนี่ย แล้วก็ไปเดินทาง โอ้ วิบากกรรมอะไรเนี่ย
มีบากกรรมไหม
วิบากกรรมแต่ปู่ย่าตายายเป็นมิตรที่ดีนะนี่ไม่นักนะนี่เห็นไหม โชคที่เปลี่ยนแปลงไปได้ อยู่จากการเดินทาง คำพูด ขาวบ้าง รีบไปเดินทางคนดำเนี่ยแต่เป็นนิมิตที่ดีไม่มีอะไร เนี่ย คำพูด คนดำ แต่เป็นคำพูด เรื่องว่าจะไปหาหมอใครที่ไปหาหมอ เนี่ยมีคนที่ไปหาหมอเนี่ยใจดำ เสียเงินนิดหน่อย สมเด็จเอาใบใหม่มาคิดแล้ว สื่อสาร จากเบื้องสูงได้เงินเนี่ยแต่ว่าได้น้อยนะนี่ ที่ความประพฤติตัวเองนั่นแหละ
อืม
ในที่ทำงาน มีเทียบคอยปกปักรักษาด้วย
เออ เป่าโทรทัศน์เลย
ได้เงินแล้วก็ไปทำบุญใหญ่ด้วยนะ
ไม่ปวดวัน
ไปทำบุญใหญ่ให้เขาด้วยเด้อ ทำมายังเนี่ย
สูงขึ้นดิ
ยัง <laughs> ได้มาปานใดก็บ่เข้าจักเที่ยบัด
ยัง
ไปทำบุญใหญ่ด้วยเนี่ยไปทำบุญด้วยได้เงินแล้วไปทำบุญด้วยเนี่ยเห็นไหม
หน้ากับสีไป
ลมสูงก็ลงไปหาเขาเหนียว
เพราะว่าถ้าไม่ทำมันจะตกใบมรณะทำให้วุ่นวายนะเนี่ย ไปทำบุญก็เด้อสังฆทานจักถังก็ยังดีนะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรกับสังฆทานนี่ ได้ในใบเดินทางไกลได้กระตังด้วยแต่ว่าไปทำบุญซะแก้เคล็ดดีทุกอย่างแหละแต่ว่าได้เงินมาก้อนใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ทำมันจะสะดุดคือเราจะ วุ่นวายเนี่ยมันออกมาจากความวุ่นวาย
แม่นอยู่ได้ดูอยู่
ไปทำซะ
แต่หากบ่นั่น
ไปทำซะแก้เคล็ด
<laughs> เจ้านั่นก็หมื่นเจ้านี้ก็หมื่น <laughs> เจ้านั้นก็หมื่น
ได้แล้วก็ต้องไปทำบุญไง
บ่เข้าวัดจักเที่ยก็ แป๊บเดียว วุ่นวายโลด
ทำสังฆทานจักถังก็ได้ไม่ทำอะไรก็ใส่บาตรตอนเช้าก็ได้แค่นั้นแหละจบตอนเช้าก็ใส่บาตร
ตอนเช้าไม่มีพระนี่แต่วัด เขามีพระ
ใส่บาตรตอนเช้าก็
มีอยู่ครับ
ฮะ
ก็ใส่บาตรตอนเช้าก็จบแล้วมันจะได้
ก็นั่นเด็กลุกขึ้นหุงข้าวใส่บาตรใส่พก
มันจะเป็นความวุ่นวายนี่ไง
เออ
วุ่นวายก็ใบมรณะค่ะ มันกินได้นะ วุ่นวายก็ใบมรณะ ของรถ ไม่ใช่มรณะของรถ <laughs> มันจะมีรถพังไหมแค่นั้นแหละไม่รถกับโทรศัพท์อะพังอะ เนี่ยมันจะมีมันเรียนเรื่องวุ่นวายมาอย่างใดอย่างหนึ่ง
บ่นี่จะได้ไปต่อพรบรถอยู่ครับ
นั่นแหละมันจะวุ่นวายมาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ทะเบียนรถหรือ ใบมรณะคนแต่มันออกมานี่เป็นใบทะเบียนรถนะเป็นใบเดินทาง
ไปทำบุญ
ไปทำบุญแก้เคล็ดนั่นน่ะคือตัวแก้เคล็ด มันก็ได้ดีทุกอย่างนะแต่ต้องไปทำบุญได้มาก้อนใหญ่อยู่แต่ไปทำบุญแก้เคล็ดก่อน
ถามว่าเรื่องได้เงินได้ดูอยู่ <laughs> แต่ว่าหั้นแป๊บเดียว
ก็ต้องไปทำบุญแก้เคล็ด
บ่เกิน3 มื้อเบิด
ได้มานะค่อยไปทำบุญแก้เคล็ดไง ถ้าไม่ทำบุญมันก็สะดุดไง วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายไม่อันหนึ่งก็อันหนึ่งนั่นแหละ
แต่ว่าอย่างอื่นดีหมดว่ะติ
ดีหมดไม่มีสะดุดกับ